จังปางเลยแล้ว
เจ้ากระจ้างเจ้าของล้ำเจ้า
แต่มันไม่มีที่รำแล้ว
ทีนี้นี่เยอะแยะนี่
ใครสิให้รำเพื่อเพื่อละจ้าง
เปิดไฟให้
กระโดด
ผู้เจ้า
นะ
ไปหามืดค่ะไม่น่าถึงโทรศัพท์ตก
รำบักทีดามึง
กระโดดไปหามืดนี่เองพอไปอาบน้ำมาแล้วแต่คุณสุวรรณาว่าเจ้าคุณสร้างอาบน้ำหนาวปานนี้
สอง
เนาะหนาวแล้วได้เย็นแล้วนะ
หนาวได้นี่
ที่บ้านน้ำหมอกลงอยู่
มื้ออื่นผู้ใดนะ เหี่ยวเหี่ยวกันเลย
แจ๊กแล้วสัวเสือ
ยังไม่ได้จับ
เอาเหี่ยวเหี่ยวเถอะ
ไม่ได้จับเลย
ยัง
ย่าไม่ได้รู้เลย
เริ่มคล่องแล้วเริ่มแล้วเริ่มรู้หลักแล้วเริ่มรู้หลักแล้วเริ่มคล่องแล้ว
สอง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอากระดาษทรายมาถูเลย
เออยิ่งกระดาษทรายสีแล้วยิ่งปึ๊กติด
เหรอ
อืมใช่กระดาษทรายขัดจุด
เพราะมันมีเพราะว่ามันมีถลึงถลอก
มันมีร่องไง
อ๋อให้มันมี
มันเป็นร่องไง
ถลึงถลอก
ตะปุ่มตะป่ำ
เออ
อืมมีปุ่มตะป่ำ
คนคนถูกระดาษทรายเดี๋ยวก็เปื้อนแล้วคนก็ติดซับ
มันสากไงมันจะติดง่าย
อืมเยี่ยม
กระดาษทรายขัดจุด แปะกาวทากาวปั๊บแปะปุ๊บ
กระดาษทรายอยู่ร้านอื่นนั่นแหละ
ติดหนึบ
เนาะอยู่อยู่อยู่ในห้องแต่งตัวอะ
บอกที่เจ้าแต่งตัวน่ะ กระดาษทรายหยาบอะ
เออเราก็ขีดเป็นเฉพาะร่องเลย
อย่างนี้ไงประดาเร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 า
บัวแล้วก็ เขาก็ขูดตรงที่เขาจะทาท่ากาวนะ
ชึก
นั่นแล้วก็ยังว่า
ขูดตรงที่จะทากาวคุณรูดปึ๊ดอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกหมดนะ
รูดทีเดียวก็พอนะอย่าไปรูดถูอยู่หันใด
มันก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะเวลาเราถูเราก็มันก็สิหาเฮ็ดเขา
กระดาษทรายอยู่ตรงอยู่ตรงห้อง
ถ้าคล่องแล้วจะจับเป็นคู่นะไว
อืมเป็นคู่เป็นคู่จะไวสองคนอันสองคนอัน
แมนดีนะเมากาวจะอ้วกนะเออ
ไม่เป็นไรของเปรี้ยวเรามีเมาเตาเราก็กินเปรี้ยว
เอารถเหรอ
เกี่ยวทั้งวันแล้ววันเนี้ย
เออ
เออ
เมากาวใหญ่ยังกับขาเตะเสาปูนเหรอ
เออ
ช่วงช่วงวะช่วงวะ
กูมันติดกาวตอนแก่เลยเว้ย
อย่าบอกนะว่าเสร็จงานแล้วมืดถามหาไหนมีกาวอีกไหมติดอีกไหม
ป้าฝนกำลังตกแล้วสั่นว่ะ
ที่ไหนฝนตก
กรุงเทพ
เทพฝนตกทุกวันเลยแต่ไปอ่ะ
ใส่กาวแล้วสีมันออกนะไอ้ไอ้ตัวหนังสือนะ
เอากาวละลายพร้อมนะ
วันนี้หนาวทุกคน
อืม
โอ้ยทางเนี้ยถ้าไปทาหน้ามันจะสิวหายเนาะ
ฮะ
สีมันร่อน
บ่ว่าหน้า
โอ้
ออกมาเลยใช่ไหม
เปื่อยบ่
ฝ้าน่าจะน่าจะหายนะ
เออลองไหมดาดา
อืมไม่กล้าหรอกเพราะว่ามันเต็มหน้า
แต่ทากาวนี่หน้าตึงตักไม่มีย่นเลยนะ
ฝ้าฝ้ามันเต็มหน้าเลยนะจริง
เริ่มกกอกก็กำลังตกบ้าสันว่ะคุณนดาบอก
ๆเสร็จแล้ว กกอกนะตกคู่มือ
สวัสดีทั้ง 40 ท่านนะครับ
โอ้ได้เยอะแล้ว
มีใครยังไม่ได้กดไลค์กดไลค์ให้หน่อยเด้
โอ้ได้หลายแล้วได้หลายแล้วเริ่ม
เสือแอค
อ
แล้ว
ได้หลาย
เข้าเสือ
เริ่มแล้ว
แล้วได้หลายแล้ว
เป็นยังภาษาอังกฤษ
อ้าวไป
ไม่เปลี่ยน
อันแรก
แอคเข้า
เบิ่งเฮ็ดเบิดมือเลยกัน
ไม่
เออของป้าฉันไม่เป็น
สองอัน
อื้อ
มันแล้วแต่
เบิ่งเขามาเฮ็ดแป๊บเดียวบางนึงนี่นะ
เหรอของป้าไม่เป็นนะ
เออมึงเก็ดโลด
มึงไปไหว
ปลาร้าหมดแต่ปลาร้ามา
สวัสดีค่ะ พี่ปุ้ยสวัสดี
วันที่สิบนะคะ ทุกคนขออภัยด้วยทาง
นอนตื่นกลางคืนดูพี่ปุ้ยไม่มาสักคืนเลย
ทางโรงงานเขาแจ้งมาเขาจะมาวันที่สิบค่ะ วันที่สามเขาติดงานการขาวดำของเขาอยู่
อืม
มากาวมากาวเด้อพี่น้อง
บอแมนที่โกโก้ค่ะทุกคน
วันนี้เรานั่งดมกาวก่อนนะพรุ่งนี้เราค่อยสูด
เอาดันไป ดันไปของเจ้าฮะ
มันเรียกว่าอะไร
นั่นละยาเอาไปมา
มันบ่คิดนะว่าอยากซิลิโคนเหมือนกันยิ่ง
เขาว่าสูตรดันไว้เขายันไม่ลงกันกับของเจ้า
ซิลิโคน
ป้าเราเรายังไม่ได้คุยเรื่องลอยกระทงเลยนะ
อืม เรามีไฟไปติดแล้วยิบยับ
แล้วกระทง
อีกสองวันจะลอยกระทงแล้วนะ
แล้ว
แล้วก็ลอยอยู่
สอง
ยี่ห้า
บนอ่าง
วัน
ไง
นั่นแหละเราจะลอยที่ไหนอะไรยังไง
นี่ไงสระเราก็มี
แล้วก็ลอยอ่างใครอ่างมันไง
สงกรานต์
นะ
อ่างอาบน้ำอ่ะ
เดี๋ยวเราเอาไฟ
เราเนี่ย
แล้วเราเอาไฟยิบระยับไปติด
เราเนี่ยไง เรามีไออันยี่บ่วงกลมๆอันนึงแล้วก็ เอาเอากระทงวางไว้ตรงบ่วงแล้วก็เอาตรงด้ามตรงด้ามมายาว
แล้วก็เลย
แล้วก็ยืดไปในน้ำแล้วก็ดึงบ่วงลงแล้วก็ลอยกระทงเลย
เราก็ได้ไป
เพราะว่าผ้ามันชันเพราะว่าตกไปนะว่าน้ำไม่เป็น
เดี๋ยวเสือจะรับบทเป็นเด็กเด็กดึงกระทงไปช่วยลอยให้ดีกว่า คนละสิบบาทสิบบาท
กระทงไปลอยเหรอ
อืม
เดี๋ยวจะ
เหมือนที่เราเห็นตามคลองตาม
นอนเลยนอนเลย
เดี๋ยวจะลงไปลอย
อ๋อให้
ตาม
น้ำบอก
ลง
สระ
เขาจะลงเขาจะลงในน้ำน่ะ
นอนเลย
ใช่เขาจะไป
บอก
นอนลงนอนลงนอนลง
ลอยอยู่ในน้ำ
เออนอนลง
คอยยืมคอยยืมกระบะปูนเลยเด้อ
นั่นแหละอย่างนั้นแหละ
คอยจะร้อยยาสิ
ทับไปเรื่อยๆทับไปเรื่อยๆเลย
โอ้กระปานกูละลง
โอ้ยแอนเมื่อเร็วเถอะวะ
ถึงร้อยแค่ไหมครับลูก
ลอยอ่างน้ำอ่างลอยยาทีไป้
โอ
อันนั้นเลยเลิกเข้าไปเฉลยก็เลิกกินแล้ว
เรือก็อยู่หันแหล้ว
ไปใช้เรือ
เลิกอยู่หันหรอบอก
สื่อแพงกับแพงกับเรือแล้วไปใส่
ตอนนั้นแกบ่ได้ไป
ก็อยู่ห้องครัวเก่าไงเห็นความอยู่
ป้าเอาลงน้ำเลยนะป้า มันมีสระแล้วก็เอาลง
เออก็ลงน้ำเลยพระเจ้าค่อยหาเรือไม่เจอค่อยไปถามค่อยถามเนี่ย
ว่าเลิกมันอยู่มองเด้อค่ะว่าเลิก
ถ้ากันถามเรือมันไปใช้แต่เนาะถามหาเรือ
ปรากฏนั่งนพมาศบ่
นางนพมาศ
กะว่าสิได้ที่หนึ่งได้อเนาะ
เจ้าสีก้าเจ้ารางวัลนางนพมาศหรือว่านางบุญเหลือนางบุญเลิศประกวดนางบุญเหลือนางบุญรอด
ประกวดทำกระทงยังเออยังค่อยว่าเลยแม่
ปรากฏแล้วน้องกันว่าว่า
เออประกวดกระทงก็ว่าไปอย่าง
มันต้องมีสามสาวไง
เออ
มีเฟิร์นฟางแล้วก็หมิวไง
โอ้
เดินเดินเดินบนไอ้คณา
ที่สวกำลังทำเป็นโฟมหรือเป็นท่อคะป้าเป็นท่อคะเป็นท่อ
เดี๋ยวหาความคิดสร้างสรรค์ไปขอยานไอมิวไปออก อวกาศอยู่ความคิดสร้างสรรค์ไปฮอดอวกาศไปจัก
ท่อ PVC ค่ะทุกคน
ความคิดสร้างสรรค์เหมือนใครเหมือนป้าเลยนะให้เรามานั่งทำแบบเนี้ย
พวกยาชีกับลูกแกนมากิน
เขาเขาเขาอีเหมียวบ่
คนลือได้เป็นนางนพมาศความคิดสร้างสรรค์ จะเอาอะไรมารีไซเคิลหรือเปล่า
ไปตรงกล้วยไง ไปตรงกล้วยอะ
สู่กระทงเขาบ่ได้ดอกเขาจะเอายาชีไว้ทั้งไอ้กระบาปูนลอย
บอ
ได้ป่ะยาชี
แล้วบัดนี้นี่เจ้ากับสิตูดไปหาเขาผู้บ่ เจ้าสิตูดไป
ไปก็ต้องกลับมานะ
ไม่เบอร์ค่อยยกอันนี้ออกมันอยู่บ้างนี่เจ้าก็ตูด
เสือบอกว่าขัดความอบอุ่น
เสือเริ่มขยับแล้ว ก็ขยับไปหาย่าชีแล้ว เอาหญ้าแถวขอบเตานี่สวยเลยมันนะ
ยาก็พก
เป็นเพ้อเอาเรือบุญรอดไปจักนานแล้วก็แป่ลนเรียบแล้วฮะ
มันได้ดอนนานๆดูมันได้ดอนล่ออยู
เสียนั่นเดี๋ยวต้นใหม่หลายแท้มันก็เบิดถึงตัวต้นใหม่
เนี่ย
มันได้ดอนอันนั้นอยู่ มันได้ดอนล่ออยู่
โอเคทุกคนตอนนี้ก็ได้ เยอะแล้วนะตอนนี้หนึ่งได้ชันแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ถ้าเราทำไม่เสร็จแล้วฝนตกมันจะ
มันก็ลอย
มันจะแบบผสมเลยผสมเบอร์
ผสมมันยากเพราะมันจะลอยไปโน่น
อ่ะป้า
ลอยลอยไปตาม
ฮะ
ถ้าฝนตกลอยได้ไหม
น้ำ
บ่ได้ห่วงท่อหรอกห่วงกองผู้มากกว่าว่าฝน
โดย
เออ
ตกหาห่วงพอ
ห่วงท่อ
ห่วงกองข้าว
ห่วงหมดนั่นแหละ
ข้าว
มากกว่า
ห่วงทั้งท่อห่วงทั้งนั่นแหละ
กองข้าวจะมากกว่านะ
ของเขามันบ่เปียก
อ๋อ
มันสิเปียกแค่ริมนอกมันซื่อๆนี่
บอก
เพราะห้ามโปกไว้แล้ว
แห้งเหรอมื้ออื่นเช้าแล้วก็ซักเสื้ออันนั้นนั่น
ได้ว่าหามื้อ
แต่ว่าห้ามื้อแล้วกันเขาล่นเบิ่งแล้วมันห้าวครอบๆแล้วก็
ห่วงจะได้
เดี๋ยว
เอาเลย
หามือแล้วไปไปไปสีเขามันก็จะเป็นเขาปลายไปแล้ว
อุ้ยแต่ปานนั้นมันเถียงข้อยก็บอกว่าสองมือสองมือมันก็แห้งแล้ว
ภาษาบอกวันนี้ก็เก็บได้แล้ว แต่เพอมันมันมืดแล้ว
ว่า
มือแล้วพรุ่งนี้ทำพรุ่งนี้ค่อยเก็บ
ไปเบิ่งแล้วแต่ว่ามันละมีแห้ง
จะได้กินข้าวปลายแล้วนะหามือหั่น
ถ้ามันกรอบมากมันก็
สีมันก็มุนเละๆแล้วแหละครับ
กินข้าวกินข้าวปลายแล้วมาสิกินข้าวปลายเลยแหละ
แต่ว่ามันละมีแห้งกันแล้วพอกันไปตลาดบ่ก็แห้งแล้วมื้ออื่นเช้า
แสดงว่ามันตากพื้นปูน บ้านข่อยมันตากแค่นั้นแหละ
ผลงาน จับคู่คู่นี้แหละเราดูแปลงก่อนแล้วจับคู่
มันยังไม่แปลง
อืม
ต้องจับคู่แต่ละคนแต่ละคนเลย
สองคนน่าจะได้
บ้านบ้านขอคู่กับมืดได้ไหม
เช็ดให้มันบ่เช็ดเช็ดให้มัน
ไอ้มันบอกว่าคู่กับแม่นะไอ้มันบอกเนี้ย
เออเออมืดคู่กับญาติชีก็ได้
อุ้ยเดี๋ยว
มันก็ได้ขาด
ผ่ากันผ้าผ่ากันผ้าอันเอ็ดอันนี้นะ
ใช้กับตาต้องปวดโอ้ยไม่ได้บาทเลยเนี่ยขี่ไปขี่มาอยู่เนี่ยคนข้างมันไม่ได้อายเอ้ย
อืม
นี่ก็ความคืบหน้าคือได้เยอะมาก เมื่อวานได้สองอันนะทุกคนสามสามหรอแต่พ่อลูกพ่อมันจะไวมากพรุ่งนี้น่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บเลยเรียบร้อย
ไม่ถ้าทาได้เป็นแล้วมันจะไหว
จะไว
ผมก็นึกว่ามีหลายหัวเนาะซอยๆกัน
ไม่หนามากไม่เยอะมากมันจะแบบ
ไปเบิ่งในคลิปว่ามีฮอดเหล็กเทิงๆพู้นนะอู้เหล็กหยังวะเหล็กเทิงๆ
มึงคลิปอยู่ มันหยังเนาะวันนี้เนาะ
เหล็กเทิงๆ
มันต้องมีดันหัวดันท้ายดันปลายดันหางบอกปลายมันแนบบอก
บางอันทอมันก็โคตร
บางอันท้องมันคดมันไม่สองอันปุ๊บดันมองปลายมันนั่นเพราะมันแนบ
ถ้าดันด้านเดียวเป็นข้าวเหนียวได้เป็นเงินออก
มันเด้งมันบอกมันเด้ง
ไปในบ้านหาที่บ้าน
หาหยิบมา
ไป
ไปสองอันตรงมันเด้งเอออีกอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวหนอนที่ก็มีมีประโยชน์ก็ตอนเนี้ยตอนเนี้ยใช้ตัวหนอนได้
มอน
ตัวหนอนใช้เป็นประโยชน์มาก
อืมบักมืดเมากาย
เมากาวแล้ว
โอ้ข่อยบ่ได้มีข่อยบ่ได้ถือกินเลยนี่
มืดถ้าจะเห็น
ลมพัดไปพู้นเบิด
มืด ถ้าจะเห็นมีดาเป็นดอกไม้เด้อแต่สิลงเด็ดซะได้น่ะนะ
ข่อยบ่ได้มีกินเด้มันพัดไปทางพู้นเบิด
บอก ไปข้างหลังแล้วกันออกมาหมดแล้ว
มันพัดไป
พัดลมพัดก็เลยออกมา
มันพัดไปทางพู้นแหละ
นี่บอก
ความคืบหน้าทุกคนนี่เลย
เห็นบอกคนสูบยาน่ะบ่เมาไดคนบ่บ่ได้สูบได้เมายาน่ะ
ไปนั่งดมควนอยู่
อืม
ก็ข่อยบ่ถือกินแล้วลมมันพัดไปพู้น
หนึ่ง
ถ้ามัน
สวัสดีค่ะไออีอัมพรนะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอโทษคนนางเบิ่งอยู่ไหนรับคุณ
สติกเกอร์อยู่ไส
อ้าวหาใครกับสติ๊กเกอร์
ขอบคุณนะคะ มามามาช่วยกันทาท่อ
มันมันก็ถามหาแต่คือมันมีผ่านสองแล้วมันก็เลย
ติดท่อ เพราะว่าวันนี้ทำแค่นี้ก่อนนะเพราะว่าผู้ฟันเราไม่มีเนาะ
สติกเกอร์เติมเพิ่มมันต้องผ่าน
ผู้ฟังไม่มีทำแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยลุย
เออ
เดี๋ยววันนี้เราดูเป็นตัวอย่างดูตัวอย่างมืดดูตัวอย่างอะไรแล้ววันนี้
ได้
เป็นแนวทาง
เราก็ พอพรุ่งนี้เราก็
ค่ะพรุ่งนี้ก็ซื้อแปรงมาเพิ่ม
จับทำเลยนะคะพรุ่งนี้ค่อยซื้อแปรงมาเพิ่มนะ
เอายาตัวมาแล้วเราของจักบอกว่ามันเลยเป็นนั่นนี่
อะไรมันยังละเลงโจมากมันยังละเลงซื่อมันรู้จักอยู่
น่ะ คนหยิบให้นั่นแหล้ว
ไม่ต้องคนยิบเพิ่มไม่ต้องเรียนไป
โอ้มีเลขอยู่
บอก
มีเหล็กเขียนอยู่มองนั้นมันอยู่แต่อย่าลงกับผาที่เหล็กหลอกอ่ะนะพอดีสอมันลงไป
อ๋อ
แต่ก็มีระดับขั้นมันอยู่มันก็มองเห็นอยู่
ตัวนี้ก็มันได้มันได้ลำดับอยู่ขณะนี้
อืมเรียกมาอยู่นะ
นี่นะ
มามาบัดนี้
เอาไปเพิ่มมันแล้วบอกไปอยู่มือกันนะ
เออ
เวลาสิเงินแต่เวลาเขาเบิ่งเลขในหัวมันหั่น
เออ
เห็นมันก็เป็นระดับ
บ่ได้หัวก็ได้หางเจ้าก็เบิ่ง
ที่รับแขก
มีระดับบอกอยู่มีเสาจะลุกบ่ขึ้นแต่ละคนเมาเก่า
รอด
บ่เมาดอก
ไม่ใช่ว่าเย็นนี่แกไปฝันนะ
โอ้มันคนละอย่างเขากับข้าวดมมัน
สวัสดี
เขายางบอก
คนละอย่างกันบอกว่าแม่นอันนี้บ่
คนละอย่าง กาวปะรถสามขี้พุ่น
ฝากช่องเลยนะคะไฟฟ้า Channel เป็น
โอ้กาวปลารถมันตั้งติดบ่นะ
ช่องน้องสาวป้าที่บ้าน
สาม
ประเทศเขาดมนะ
อ้าวเหรอ
ขี้พุ่น
ประเทศเขาดมนะกล่าวอันนี้ละ
บ่แม่นบ่แม่นกาวนี่
ปลายฟ้า Channel
เสื้อคนเนี่ยเขาก็ไปเบิ่งเขาเจ้าคือเก่าล่ะคือกันนั่นล่ะ
ติดตามให้ด้วยนะคะ
เขาดึงเดินดึงดาว
สามขี้พูน
ช่องน้องสาวป้าที่บ้าน
แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วนะติดกาวนะ
เขาบ่ขายให้ทั่วทีปแล้วกันนั่นน่ะกาวปลารถอันนั้นน่ะ
อืม
กาวปลายางรถ
เขาเขาไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้เขาไม่ติดแล้วกาว
เชื่อข่อยนี่นะข่อยเป็นสร้างมาก่อน
เคยดมมาก่อน
ข่อยเคยไปเบิ่งเขาเจ้าดม
ฮะ
มันมึงดมบ่
เขาเคยเบิ่งเขาดมเขาไปดม
ดีจัง
อืมข่อยบ่เคยดม
เขาบ่เคยดมแต่เคยเบิ่งเขาดม
แม่น
แต่เขาได้กินน้ำเขา
กาวมันจะกลิ่นหอมกว่านี้
บอกเออ
หอมจะหอมกว่านี้
มันหอมกว่านี้
แม่นเคยปลารถเคยปลารถไง
มันก็น่ากินไงมันหอมแล้วน่ากิน
เคย
ง่วงนอนแล
เคย้ปลายางรถ
ว
หืม
ต้องฝึกไว้เวลาไปเบิ่งหมอลำซิ่ง
หรือว่าเหมือนเดิม
ไปเบิ่งหมอลำ
เป็นยังไง
เอ้ามันสิได้ตาชิมออกก็
เดี๋ยว เบิ่งหมอลำกับเวลาสิรับมันตึงตึงได้ยังไง
เออไหนย่าบอกเสือได้พาไปดูหมอเราวันไหนอีก
วันที่เจ็ด
ที่ไหน
งานหมอลำมีตลอดเวลา
อืม
ห้วยหินห้วยหิน
ผู้หินลาด
มีบ่
ไปเปล่า
ไป
ไปถ้าเสือไปก็ไป
ไปเนาะ
ฮะ
อืม
นั่นเห็นบ่
เอาเสือเอาหมอนไปด้วยไหม
พวกเจ้าหาต้องไม่ต้องหาตะเวนดูหมอลำนะนี่บอก
<laughs>
ฮะ
เทศกาลหมอลำ
เอาอยากเบิ่งมันคัก
แล้วมันกลับบ้านตีหนึ่งตีสองแล้วก็ตื่นทำงานไม่ได้เลย
นี่แหละถึงบอกให้ฝึกไง
มันคักอ่ะ
ถึงบอกให้ฝึกว่าไว้ฝึก
เอาผ้าเอาสาดเอาอะไรไปป
ฝึกนอนดึกๆไว้เนี่ยู
แล้วก็นอนจากนั้น
ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวห้าโมงเสือก็เอาเสือไปจองเหมือนเดิม
เออ
เออเอาเสือไปจองไว้
พอที่หน้ากระดาษไว้นี่นะ
ป้าตอนเดินไปในงานนะค่อยคิดในใจเอ๊ะกูคิดผิดหรือคิดถูกว่าเดินมาเนี่ย
เออ
เดินไปผมจะถึงพลาพลาหมอลำบอกโอ้ตาขาวเลยโอ้โห
จักกล้องเลย
โอ้ ย
จักกล้องเลย
เหนื่อยง่วงเลย
เออ เออ
ง่วง
ทำไมมันทำไมเขาทำได้ขนาดนี้
เออ ไม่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 
ป้า
โอ้โหเกิดมาเพิ่งเห็นเนี่ย
อ่ะเออ นั่นแหละเขาว่าโอ้ยเขาเอ็ดจนคุ้มค่าอีหลีนักแต่เขามีเมย
กลางวัน กลางวันทำงานเลี้ยงวัวกลางคืนตะเวนหาดูหมอ่ลำ
ตั้งแต ไปดูหมอลำตั้งแต่ถ่ายไว้นะค่อยเพิ่งลงวันนี้เองนะ
โอ้โห
เออ
อืมบ่
วันทั้งวันได้ไม่ถึงร้อยเลย คนดูให้นะค่อยไม่มี
อ่า
เขาจะบอกให้
คลิปลงค่อยก็เลยลง
พวกเจ้าอยากจะได้ feel ไปดูหมอลำไหม
อืม
เสือหนึ่งใบ
เออ
ขับสามล้อไปเลย
เออ
อืม
อืมนั่งไปแล้วลมพัดวุ้ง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 ไป
ใครขับใครขับสามล้อเป็นมั่งในนาเรา
มีแต่แอนแอนแฟมิลี่แล้วมันมีแปะ
สามล้อในนาเราไป
ก็ไปทุกข่อยอะสมัยผมทันนะ
เอ๊ะ
สมัยก่อนอะเดินไปน่ะ
เหรอ
ไปดูหนังบ้านนั้นบ้านนี้
เออเดิน
ย่างไปแล้วเนาะม้วนไปแล้วเนาะ
ย่างไปขาไปนะมูนะขามานะ
จะรับ
อย่ารับเลยทีมโททีม
เอาไปหกเลย ที่ขากลับนี่เอาอะไรครับ
สว่างนู่นแล้ว
มาได้ถามเลยจักอะไรเจอไม่ได้ถาม
ยางออกมาแล้วก็ขึ้นลานฮอดแท้รถดิ กันทมันยางก้าวแขนกันทมมีอ้อปู่เอ้ยกันเรื่องละทำหาชาติ
สว่าง
<laughs> ข้าก็จะอยู่ที่เลยกันทำไม่ได้มา
ดีนะไม่มีสารหมอลำอยู่แค่ไปเลย
กันยางกระทบมีฮอด อืม
อ๋ออยู่กรุงเทพมันไม่มีหมอลำหมอเลยเหรอมีแต่
น
คลิปนี้ก็
ี่
มัน
นี้
ประมาณนี้นะคะ
มีแต่ไม่มีโอกาสได้ออกไปดู
เขาไปเปิดวิก
สวัสดีค่ะ
เหรอ